สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับผมวันนี้ เวลามันมืดหน่อยครับพอพอดีเพิ่งเสร็จจาก จากงาน จากงานประจำ ก็ได้มานั่ง คุยนิดนึงครับผม วันนี้ดีใจครับมีพี่มาร่วมบริจาคข้าว สามถุง หลังจากที่ผม โพสต์ Facebook ไป สองสาม วันเมื่อกี้ก็ผลตอบรับดีมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณจากใจจริงๆครับ อ่า ไม่มีคำไหนที่ จะบอกพี่ๆเพื่อนๆได้ ก็มีคำเดียวที่ผมอยากจะบอกผมซึ้งใจและขอบคุณมากครับผม เพราะว่าผมก็ยังหวั่นๆแรกๆว่า จะมีอ่าจะ มีใครที่จะพอจะช่วยเราได้ตรงนี้บ้าง แต่พอผมได้โพสต์ตัดสินใจโพสต์ไปวันนั้น ผมนั่งนึกตั้งนานนะ <laughs> ผมก็ ไม่มั่นใจตัวเองด้วยเพราะมันก็เป็นเพิ่ง เราก็ยังไม่ได้ผ่านวิกฤต ผมก็ยังหวั่นๆอยู่ แต่พอได้ผ่านได้สามวันครับ สามสี่วันที่ผ่านมา ผม ทำอะไรไม่ถูกเลยผมดีใจมากครับดีใจแทนตายายและก็น้องๆสองคนด้วยครับ เพราะว่า พี่ๆเพื่อนๆตอบรับดีมาก ครับผมเร็วด้วย ลงไปแป๊บแป๊บแป๊บส่งข้อความมาหาอยากช่วยอย่างโน้นอย่างนี้ช่วยแบบไหนช่วยยังไง หนุ่มอ่าผมก็ได้ บอกไปว่า กิจกรรมครั้งนี้ของทางกลุ่ม อ่าลิ้นนรก แล้วก็โดยส่วนตัวผมผมก็บอกเลยว่าผมไม่อ่า ผมต้องการใช้งบแค่ประมาณหมื่นหนึ่งเพื่อจะไปทำห้องน้ำ อ่าแล้วก็ห้องนอนของตาที่ผุพัง ผมก็จะผมต้องการแค่ประมาณตรงนั้นทำสำหรับเงินสำหรับเงินที่เราจะลงไปทำ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือข้าวสารอาหารแห้งที่ผมอยากได้ที่สุดๆเลยที่สุดเลยก็คือข้าวสารอาหารแห้ง อ่า เป็นสมุดปากกาดินสอไม้บรรทัดอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่อยากอยากได้ที่อยากอยากลงไปช่วยเหลือตากับยายในครั้งนี้มากก็คือข้าวสารพวกอาหารแห้งอย่างเงี้ย ครับแต่ก็พี่หลายๆคนก็ทักมาโทรมาบางคนก็มาที่ อ่าร้าน <laughs> ไอ้ฟูพี่จะช่วยยังไงได้บ้างฟูแบบไหนต้องการยังไงคือผมก็ตอบ ผมก็ตอบได้เลยคำเดียวผมบอกผมต้องการ ข้าวสารมากกว่าข้าวสารอาหารแห้ง แต่ถ้าไม่สะดวกก็เป็นเงินก็ได้ครับถ้าเป็นเงินผมก็จะใช้งบแค่ประมาณหมื่นหนึ่ง ผมก็ตอบเขาไปแบบนี้ ผมก็ไม่คิดว่าวันนี้จะ มีการช่วยเข้ามาเยอะวันนี้ครับกับเมื่อวานผมก็ดีใจผมก็ขอบขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับที่ยังเห็นความสำคัญของน้องๆแล้วก็เห็นความสำคัญของคนที่ยังลำบากกว่าเรา วันนี้ก็ไม่ได้ มีอะไรเยอะก็แค่จะมา <laughs> ตอบคำถามเล็กๆที่เขาถามมาว่า ทำไมรูปไม่มีรูป น้องๆทำไมมีรูปน้อยจังอันนี้ผมก็กราบขออภัยด้วยครับเพราะว่าตอนวันที่ลงไปงาน ไปลงดูงานวันนั้นอ่ะ มันไปตอนประมาณสี่ห้าโมงเย็น และทีเนี้ยคือนัดนัดตากับยายกับน้องไว้อะ และทีเนี้ย ยายแกติดภาระแกน่าจะติด อ่าเขาจ้างไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็กลับมาอาจเกือบมืดครับห้าโมงกว่าสี่ห้าโมงกว่าเงี้ยมันก็เลยมันก็เริ่มมืดเราก็เลย ได้ภาพมาน้อย อันนี้ก็กราบขออภัย ด้วยครับ ถ้าเป็นครั้งหน้าที่เราลงไป ผมก็พยายามจะเก็บภาพให้มันได้เยอะกว่านี้ เพราะว่า <laughs> ไปแบบฉุกเฉินจริงๆครับก็คือมีเขาโทรมาก็คือปึ๊บปั๊บไปเลยไม่ได้ตั้งหลักตั้งอะไรกัน และเรื่องนี้อีกเรื่องที่ถามมาเยอะ ช่วยเท่านี้ได้ไหม ช่วยได้หมดครับจะเท่าไหร่ก็ได้หรือจะเป็นอะไรก็ได้ ผมไม่ได้เน้นว่าต้องเป็นเงิน ผมไม่ได้เน้น ว่าจะต้องเป็นสิ่งนู้นสิ่งนี้ แต่สิ่งที่จำเป็นที่สุด ที่อยากได้ เอาที่สบายใจกันก็คือเป็นของครับ ถ้าไม่สะดวกเป็นของผมก็ขอก็เป็นเงินก็ได้ อ่าขอตอบแบบนี้แล้วกันเนาะคำถามนี้เพราะว่า ส่วนเรื่องเงิน ยอดบริจาคที่เข้ามาเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ผมจะแจ้งว่าได้เท่าไหร่ แล้ว ที่ได้ ยอดมา ผมอ่ะต้องการจะใช้แค่หมื่นเดียวแต่ถ้านอกเหนือจากหนึ่งหมื่นอ่ะผมจะ รวบรวมไปซื้อ ซื้อข้าวซื้ออะไรก็ได้ซื้อ ที่ เราร่วมบริจาคกันเนี่ยถ้ามันของมันไม่ครบผมก็จะเอาเงินส่วนที่ พวกพี่ๆเนี่ยบริจาคเข้ามา เดี๋ยวผมจะหักจากหมื่นหนึ่งออกที่เหลือตรงนั้นผมก็จะเก็บเป็นทุนซื้อของพวกนี้ครับ อ่าเอาอย่างนี้เนาะพูดกันง่ายๆภาษาบ้านๆดีกว่า แต่ส่วนเงินที่จะบริจาค เข้ามาหมื่นหนึ่งที่ผมบอกว่าผมจะหยุดไอ้นั่นอะถ้ามันได้ถ้ามันได้หนึ่งหมื่นปุ๊บผมหยุดแล้วนะ แต่ถ้าใคร อยากจะช่วย เป็นเงินมาก็ได้แต่ผมจะซื้อ ผมจะเก็บแล้วซื้อเป็นของ อ่ะพูดกันแบบนี้ดีกว่า ง่ายๆดีเข้าใจนะครับ ไม่ต้องมาดราม่านะว่าผมจะเอาเงินไปนู่นไปเนี่ยคือผมต้องการเงินทุนแค่ หนึ่งหมื่น บาท ผมก็จะหักจากเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยออกมา เก็บไว้ วันลงงานก็คือวันที่สี่อ่าที่สามที่สี่เดือนเมษายน เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงว่า ผมจะไปยังไงเก็บยังไงลงยังไงวันไหนอีกอันนี้คือ หลักๆแล้วก็คือ สิ้นเดือนนี้ผมจะปิดรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง ของที่จะบริจาคทุกอย่างผมจะปิดก็คือสิ้นเดือน แต่ถ้าเป็นเงิน ผมอ่ะจะต้องการใช้งบ หนึ่งหมื่น บาท แต่ว่า วันนี้กับเมื่อวานเนี่ย มีคนโอนมาช่วยเยอะแต่ผมยังไม่ได้นับ อ่าผมนับแค่เมื่อวาน อ่าแต่วันนี้ผมยังไม่ได้นับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เพราะวันนี้มันดึกแล้วพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะมาแจ้งว่าผมได้กี่บาท ถ้ามันได้เกินกว่า หนึ่งหมื่น บาท ผมก็เก็บแค่ หนึ่งหมื่น บาทไว้เพื่อจะไปทำห้องน้ำทาสีห้องน้ำ อ่าทำฝาผนังให้ให้ห้องตาที่มันรั่วที่มันผุมันพัง อ่าส่วนเหลือที่จากหมื่นบาทผมก็จะเก็บเป็นทุนเพื่อจะ มาซื้อข้าวซื้ออาหารแห้ง ที่มันยังขาดอยู่ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่อยากจะช่วยผมแต่ไม่สะดวกในความเป็นของก็เป็นเงินก็ได้ผมก็ยังรับบริจาคอยู่แต่ ไม่ได้มันจะคนละยอดกับเงิน หนึ่งหมื่น บาท อ่า ต้องเข้าใจนิดนึงครับเพราะว่า อ่ากิจกรรมอ่างานกิจกรรมครั้งเนี้ย ทางกลุ่มลิ้นนรกอ่ะต้องการใช้เงินแค่ หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้านอกเหนือจากหนึ่งหมื่นบาท พวกกลุ่มก็จะมาซื้อข้าวซื้อ ปลากระป๋องซื้ออาหารแห้ง เพิ่มเติมครับผมเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึง อ่าสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็มีสองข้อที่เขาถามมาแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมก็จะแจ้งอีกทีนึงว่า ได้เงินกี่บาทแล้วเงินส่วนไหนทำอะไรทำอะไรบ้างครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ ผม หนุ่มภูไทก็ ขอให้ ท่านทุกคนที่รับชมคลิปนี้อยู่ดีมีสุขกัน มีมีเงินทองไหลมาเข้ามาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อ่าสำหรับ คลิปนี้วันนี้หนุ่มภูไทก็ กลับลาไปก่อนครับผม ง่วงนอนแล้ว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าๆหน่อยครับ ขอ ให้มีความสุขทุกคน นอนหลับฝันดีครับผมสวัสดีครับ